วัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวที่เขาค้อตอนนี้มาที่ร้านกาแฟ 180 องศาครับเดี๋ยวจะมาชมวิว กันที่นี่ครับ โอ้ทางเข้าสวยเดี๋ยวดื่มกาแฟกันที่นี่แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์กันที่นี่ครับ ครับข้างในโอ้โหน่านั่งบรรยากาศน่านั่งครับ โอ้โห สั่งเครื่องดื่มโอ้โหตรงนี้
นู่นตรงนี้
ตรงนี้
อ้าวแล้วเขา
โอ้โหสวยครับตรงนี้
สวยมากเลยอะห้องน้ำนู่นใครจะเข้าห้องน้ำ
โอ้ทะเลหมอกครับข้างหน้าโอ้โหเดี๋ยว สวยงามมาก
ตุนมาถ่ายรูปกันมาลูกมา
ครับเดี๋ยวลงไปดูทะเลหมอกกันครับ มาเที่ยวไหนกันครับเนี่ย
เกี่ยวใส่ก็ได้แล้วแต่
ครับเดินมาดูโหสวยครับ บรรยากาศดี
มาลูกมา
เมื่อวานฝนตก
ไม่ใช่ตกไม่คือหมอกลูกหมอกจะเป็นอย่างนี้ มาลูกมา มาถ่ายภาพหมูกันนะเรา
ภาพเดียวถ่ายแล้ว
เออ ใครถ่ายให้แม่บ้างดิ
มันติดต้นไม้ตรงนั้นอ่ะ
ไหนอะไม่เป็นไรเราก็เอาตรงนี้ก็ได้
วิวสวยครับโอ้ทะเลหมอก หมอกเต็มเลยครับ มาดูอีกมุมครับตรงนี้
ถ่ายตรงดอกไม้ตรงนี้ให้หน่อย
ทะเลหมอกสวยมากครับ วันนี้เก็บ ภาพทะเลหมอกสวยๆที่เขาค้อที่ร้านกาแฟ 180 องศามาฝากทุกท่านกันนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ มาเที่ยวชมกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปช่องเสือน้อยมังกรน้อย อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ